Happy birthday Happy birthday to you Happy
ยี่สิบหกปี
ยี่สิบเก้า
สักแปดประมาณครับ
เพิ่มอีกปีนึงไง
จะได้ก้าวหน้าเพิ่มขึ้น เป็นไง สุขภาพร่างกายแข็งแรง หาเงินเก่งๆหาเงินได้หลายๆ ด้วยด้วย เอาว่าไหน
เงินอยู่ข้างใน รู้ผู้เดียว
อันนี้มาจากไหน
เงินเงินก็อยู่นี่แหละอยู่แถวนี่แหละ
ไว้อ่ะ
เงินอยู่แถว
เงินก็อยู่แถวนี้แหละ
Happy birthday to you เออ
คือเบาๆมันจะใหม่เขานี่ <laughs> เออ
ขยันขยันนะ อดทนสู้สู้พอตามสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮ็ดหยังก็ได้เบิดแหละ อย่าป่วยอย่าเจ็บ ถ้าป่วยเจ็บนี่
กำลังสิ่ง
เฮ็ดหยังบ่ได้ ขยันอดทนสู้
เอามาสแกน
เก็บของรอมริบ
โอ้ โดด โอนเงิน
อยากไปด้วย
ไปด้วยไหมไป ไป ไปขึ้นมานี่
มาขึ้นสามล้อนี่ขึ้นสามล้อนี่
มา
นี่ขึ้นสามล้อนี่
ล้อไปให้พ่อขึ้น
มาขึ้นสามล้อนี่มา นี่นี่
พ่อชนพ่อ
มาขึ้นนี่นี่นี่ขึ้นนี่ มาขึ้นมา
ขึ้นไป ขึ้นไปเนี่ยขึ้นไหม
มา มา มาขึ้นมา มาแล้ว โอ้ย
มาไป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 หาแม่ไป อยากวิ่งไปไปไปกับแม่พี่ไปกับพ่อมา
อยากขึ้นรถด้วย ไปไหนไปด้วย บรรยากาศยามเช้านะครับหลังจากใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ ไปแล้วนู่น ไปหากับข้าวครับ แสงแดดยามเช้า สีทองผ่องอำไพนะครับเช้านี้บรรยากาศดีดีอากาศเย็นสบายนะใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะ นะครับ ไปแล้ว โรงแรมสิบเอ็ดชั้นหมุนได้ แห่งเดียวในจังหวัดมุกดาหาร ห่างจากร้าน ถ่ายรูป นะครับของผมประมาณ สองร้อยเมตรเท่านั้นเองครับ นี่
ข้าวหุงใหม่ๆตักบาตร อืม แล้วก็โรยด้วยอาหารเม็ด คลุกแบบกัน อืม มามาน้องลายมา อ่ะ กินลูกกิน กินนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> แซ่บ
กินเลยกินเลย อาย สุภาพสตรีอาย งำงำงำ อ่านี่แหละนิสัยเจ้าลายก็อย่างนี้คาบออกมาแล้วก็มาวางข้างนอก นะ ถ้าเป็นเจ้าบักกี้ดื้อนะบักกี้ดื้อจะคาบแล้วก็ไปฝังดินไว้นะ แต่เจ้าลายเนี่ยจะคาบออกมาแล้วก็กินให้หมด นะส่วนบักกี้ดื้อนี่ อันดับแรกเลยคาบไปฝังไว้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะจำไหมว่าเอาไปไว้ที่ไหน นะก็ไม่ได้เคยตามไปสักทีนะถ้าเป็นพวกชิ้นเนื้อ นะ ก็จะฆ่าไปแล้วก็ถมดินไว้นะอันนี้ก็คิดถึง <laughs> ยังคิดถึงบักขี้ดื้ออยู่ นะครับ บักขี้ดื้อ ก็เหลือแต่นี่เหลือแต่สุภาพสตรีแล้วครับตอนนี้ พอได้คุยด้วยนะยามว่าง ยามเหงา นะครับ มี เอฟ ซี ถามมาว่าทำไมไม่ถ่ายเจ้าลายเลยนะ เจ้าลายอยู่กับใคร นะตอนพาไปหาหมอพาแม่ครูไปหาหมอเจ้าลายอยู่กับใคร ก็อยู่กับพี่พี่นัทพี่น็อตนะครับลูกชายแม่ครูนะเพิ่นมาจาก ระยองเพิ่นก็มาทำหน้าที่ให้อยู่ เวลาทำกับข้าวเพิ่นก็หามาให้ทานอยู่นะ รับรองดูแลอย่างดีครับ ส่วนหน้าบ้านก็จะมีนะอ่ามีทางชาวบ้านเขาให้ขนมตลอดนะครับ
มันหยังล่ะบาดนี่
เกียร์เกียร์
เอานี่
เอาไป
ซื้อ
บ่มี
เออเอาค่ะ อืม
ถอยเด้อถอยเด้อ
โอ้ยลุงจิมมี่ เอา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 โอ้อาชีพเสริมเหรอ ฮะ ขี่เป็นเนาะ ระวังรถ
อาชีพใหม่อาชีพใหม่อาชีพใหม่
โค้งมาทางโน้น มัดหนึ่งหลายหลายๆเนาะแม่นบ่นี่ โอ้ยคือคือคักแต่ค่ะมัดละสิบบาท
แม่นค่ะ
โอ้โห บ่เริ่มเลย
ค่ะ
อยู่ในตลาดได้สองมัดนะนี่
ค่ะ
เอาอีกมัดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เพราะตัวเองจะกิน
อืม
ข่าอ่อนแบบว่า มันมันปลอดสารพิษ
แม่
อืม มามามาเอาอีกมัด
ขามคูณขามคูณ
เอามาอีกมัดหนึ่ง ซื้อหน่อยช่างอีกมัดหนึ่ง
ค่ะ
ซื้อหน่อยซื้อหน่อย
เอ้ยเอาขา
ข่าอ่อนอีกมัดหนึ่งโอ้โห ยี่สิบบาท
แม่น
บ่เริ่มเลย
อันนี้ก็มีนะจาก
มันหยังคะ
อันนี้ก็ยี่สิบนะคะ
เอาเขาไม่ได้สนใจพ่อค้าเลยนะเนี่ยนะ
เอออะ นั่นแหละเอาผักนั่นแหละอ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรเนี่ย
ได้อะไรมั่งครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลย
จ้า
ฮะ
อย่างมะเขือนี่อ่ะเอาไว้ทำส้มต
ฟรีเลยครับให้ฟรีเลยครับวันนี้ให้ฟรีเลย
ำบา
ฟรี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 
บาเอา
อืม
ซื้อแต่ผักนี่แหละ
จ้าขอบคุณ
แล้วก็ผักอะไรนะนี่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  นี่นี่นั่ง ผักที่มีดอกนี่ ผักที่มีดอกนี่
ผักพาย
เออนี่กินกับป่นแซ่บเลย
ผักพายผักบุ้งฟักทอง
เดี๋ยวพูดภาษา
เอาเนี่ยเอานี่มา
อ่า
บ่กินอันนั้น
แล้วก็อะไรเนี่ย
บ่อยากได้แม่งอันนี้
แม่งไปอยาก
อันนี้คือยอดบักยอดบักบวบ
เจ้ากระไดน่ะเอ้ยส่ำแล้วเนาะ
ยอดบักบวบ
ย้อนบะบูมาอื้อ
อ่ะยอดบักอือ
เธอหายไปไหนมาหลายวัน
นี่ครับโอ้ยหน่อไม้ก็มีครับหน่อไม้ต้มนี่
นี่เห็ดก็มี
โอ้ยแต่แต่ไม่กินครับไม่กินสุขภาพบอดี้ อ่ามังกร เห็ดเห็ดเห็ดฟาง
อืม
เห็ดฟางบ่นี่
แม่
เห็ดฟาง
เห็ดฟางค่ะ
เห็ดฟาง ผักชีลาว
ค่ะมี
ผักชีไทยขนมของหวานเพียบเลยขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ให้ลองรสนะครับ
ค่ะ
เราก็จะไปทำอย่างนี้ครับ
เอามามาให้นี่
เราทำอย่างนี้ขายนะครับ เดี๋ยวต่อไปครับ นี่โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ นี่ครับก็กินข้าวอยู่นี่ครับ นี่กับข้าวเราก็นี่แหละครับอาหารบ้านๆครับ
หน่อย
นะครับ
แกงเห็ดปลวก แกงเห็ดปลวกค่ะนี่โอ้โหแกงเห็ดปลวกลวก
อเจาะอเจาะ
อืม